สวัสดีครับ วันนี้ตาจะพาเที่ยวชมบ้านกกอกนะครับ น้ำท่วมหรือเปล่านะครับนะ น้ำท่วมหรือเปล่า เดี๋ยวตาจะออกไปดูเขายกยอนะครับ เขายกยออยู่นอกบ้านเนาะ เป็นทุ่งนา เดี๋ยวไปดูนะครับ ไปกัน อยู่ในบ้านครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ตกทั้งคืนเมื่อคืนนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ นะ ตอนนี้ หมอกกำลังจะขึ้นนะครับ มีแต่เซอร์ มีแต่เซอร์มัน เมื่อวานนี้มีแต่เซอร์ตุ้มสองมื้อ เออ ย่านน้ำท่วม เดี๋ยวจะออกไปดูทุ่งนานะครับ ไปดูเขาตกปลายกยอสะดุ้งนะครับ ยกยอสะดุ้งเนาะ โอ้โห ภูเขามีแต่หมอกนะครับ มีแต่หมอกเนาะ เมฆหมอกนะครับ เมฆหมอก ไอ้ดอนก็มาแล้วตรงนี้นะ น้ำมันคงเยอะนะครับ ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ ต้องเปิดเร็วๆนะครับ นะ เปิดเร็วๆหน่อย เดี๋ยวตากลับกล้องนะครับ เดี๋ยวตากลับกล้องให้ดูภูเขาดีกว่านะครับ ดูภูเขาดีกว่าเนาะ ไปดูน้ำก่อน ฮะ
มีน้ำมีตาชาน
เอ้ย
บ้านค่อยแล้ว
<laughs> บ่ท่วมหรอก ว่าเจ้าอยู่สูงอยู่นะครับ พาเที่ยว พาเที่ยวนะครับ พาเที่ยวดู ฝนตกพายุเข้าวันนี้ก็ยังไม่ออกพรุ่งนี้เนาะ ตามข่าวนะครับ ตามข่าวนะครับ ตามข่าวว่าพรุ่งนี้จะออกเนาะ โน่นครับหมอก หมอกบนภูเขานะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ หมอกกำลังขึ้นนะครับ ขี่รถลัดเลาะตามร่องเขานะครับ โอ้โห น้ำนี่ขึ้นเยอะมากเลยครับ โน่นครับเนาะ น้ำขึ้นเยอะมากเลย ท่วมไร่ท่วมนาแต่ก็แป๊บเดียว ไม่เกิน3 วันนะครับ ไม่เกิน3 วัน ไม่เกิน3 วันก็แห้งนะครับ แต่ว่าสงสารโน้นเนาะ สุรินทร์บุรีรัมย์เนาะ แล้วทางอุบลทางยโสนะครับ มันจะมี ยกยอมันจะได้หรือเปล่า น้ำมันไหลละนะเนาะ น้ำมันท่วมเนาะ อันนี้น้ำตามร่องเขาเนาะ มาตามร่องเขา นี่น้ำมันเข้าไหนไม่มีคนยกยอเลย คนยกยอหรือเปล่า โอ้ น้ำเยอะเลยนะ น้ำเยอะเลยนะ น้าแตก็บอกว่า โอ้ย ให้พ่อออกมาเอาปลาเลย ปลาเต็มกะละมังนะ พ่อไม่รู้จะออกไปเอา แต่จะออกไปเอาอยู่ ช่วงนี้น้ำขึ้นมันเยอะนะครับ ปลามันเยอะนะครับ น้ำก็ไหลลัดป่าไผ่เลยครับ ไหลลัดป่าไผ่นะ เดี๋ยวกลับไปดูเขายกยอก่อนนะครับ โน่นครับ ขอซูมให้ดูนะครับเนาะ ซูมให้ดูหมอกภูเขาที่มันสวยงามนะครับ ที่มันสวยงามนะครับ นี่น้ำมันก็ขึ้นนะครับ น้ำมันก็ขึ้น นี่น้ำกำลังขึ้นนะครับ ครับ น้ำกำลังขึ้น ทีนี้มันก็เป็นที่นาของชาวบ้าน แต่แค่นี้มันไม่ตายนะครับ ข้าวไม่ตายนะครับ มันท่วมไม่นาน ท่วมไม่นานนะครับ ท่วมไม่นาน มันท่วมวันสองวันมันก็ลงแล้วนะ น้ำมันก็ลงนะ เพราะว่ามันอยู่ที่รากชันสูงนะครับ นี่ครับ น้ำมันก็ไหล ไหลเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว คือมันไปตามคลองไม่ทันเนาะ มันก็ต้องอั้นขึ้นนะ มันต้องอั้นขึ้นนะ กลัวขาดเด้อ น้ำขาดนะ ได้บ่ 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 ยกยอได้บ่ ดูสิ ดูเขายกยอมันจะได้หรือเปล่า ดู โอ้ ยกยอ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ